อานุภาพของวันเวลาเนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่นะ คนที่มีความหวัง รอคอยในสิ่งที่หวัง มันก็จะบีบคั้นความรู้สึก เพราะการรอคอยเนี่ยมันเป็นทุกข์ เห็นไหม ถ้าเรามีอุปาทานความยึดมั่นเข้าไปจับปุ๊บ การรอคอย เรื่องราวต่างๆ ถ้าเรื่องดี ก็ตื่นเต้น หวังจะได้สมหวังสุขใจภูมิใจ แต่ถ้าเป็นเรื่องร้าย ก็กระวนกระวายไม่แพ้กัน แต่มันคนละด้าน อย่างฟังรอฟังคำ วินิจฉัยของหมอ เราตัดชิ้นเนื้อ ไปตรวจ เจาะเลือดไปตรวจ รอฟังผลเนี่ย ก็กระวนกระวายแบบหนึ่ง ถ้ายิ่งผู้มีคดีความล่ะ ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมันจะออกทางไหน อานุภาพ ของวันเวลาผ่านอุปาทานความยึดมั่นเนี่ย ก็ทุกข์อีกอย่าง แต่ถ้าเรามองไกล ไปถึงชาติหน้าภพหน้า คนทำบุญทำดีไว้ ก็คงไม่เป็นอะไรมากนัก เพราะเมื่อทำดีแล้วมันก็มีแต่ความสุขใจสบายใจ ตายลงเมื่อไหร่ก็มีสุคติเป็นที่หวัง อยู่ก็ยังมีความสุข มองไปข้างหน้าก็มีความหวัง มองไปข้างหลังก็มีความสุข เพราะความคิดคำพูดการกระทำที่ผ่านมา มันถูกต้อง คิดถูกต้องพูดจาถูกต้องกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เดือดร้อนไม่กระวนกระวาย ผู้ได้สดับรับฟังธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ยิ่งมีการประพฤติปฏิบัติควบคู่กันไป บุคคลเหล่านี้ก็ยิ่งไม่เดือดร้อนไม่กังวล ปล่อยได้วางเป็น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่ถ้าเดินสายมืด มันยังไม่รู้จักปล่อยวางหรอก ฝ่ายผิดฝ่ายบาปมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความกังวล บางทีปากบอกว่าไม่เชื่อแต่ใจก็กระหวั่นพรั่นพรึงอยู่ จะไปเจอยมบาลจะเป็นอย่างไรจะลงโทษอย่างไรบาปกรรมที่ทำไว้ ความคิดที่ไม่ถูกต้องคำพูดจาที่ไม่ถูกต้องการกระทำที่ไม่ถูกต้อง นอกจากไม่ถูกต้องยังเป็นทุกข์เป็นโทษอีก พระคุณเจ้าญาติโยมก็ลองทบทวนดูว่า มันจะเป็นอย่างไร ความทุกข์ความกังวล นี่คือการรอคอยเหมือนกันอานุภาพของเวลา หวัง ว่าจะได้รับสิ่งดีสิ่งงามเข้ามาในชีวิต โล่รางวัลเสียงสรรเสริญยศตำแหน่ง มันก็พอๆกันเมื่อ เรามีอุปทานความยึดมั่นแต่ว่ามัน เป็นคนละฝั่ง เป็นคนละฝั่ง หากใจขาด ธรรมะหรือมีธรรมะน้อยมันก็กระวนกระวายไม่แพ้ แต่ส่วนหนึ่งมันดีดดิ้นโลดโผนดีใจภูมิใจ แต่อีกฝั่งหนึ่งมันหดหู่ ห่อเหี่ยว กระวนกระวายร้อนรน นั่นคืออานุภาพมุมหนึ่ง แต่ที่แน่ๆเห็นกับตาก็คือ ความแก่ ความเสื่อมความโทรม ที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา ผิวหนังเหี่ยวย่น หูตึง ตาฝ้าฟางหัวงอกฟันหัก เรี่ยวแรงถดถอยความจำเลอะเลือน นี่ก็อานุภาพของเวลา วันนี้ได้คุยกับญาติโยมบางคนบางท่าน โอ้ก็นึกถึงว่า พิจารณาไป ชีวิตนี่มันช่างลำบากเหลือเกิน เมื่อเราพิจารณาให้มัน ละเอียดลึกซึ้งลงไปเนี่ย มันไม่ใช่ของสนุกเลย ถ้าเรายังต้องเกิดมา สมมุติว่าเรานี่แหละ ต้องได้เกิดมาอีกครั้งใหม่ตายลง จากชีวิตนี้ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เราก็ลองนึกถึงสภาพ ที่เราเป็นเด็กทารก มานั่งคุดคู้อยู่ในท้องแม่ น้ำเลือดน้ำคร่ำ อุดรูจมูกเต็มตัวอยู่ เป็นยังไง กินอาหารทางสายรก 9 เดือน 10 เดือนวันคลอด ลืมตาดูโลก มันอาจจะแสบจะร้อนเมื่อโดนอากาศ ตกใจ พอ พ้นจากท้องแม่ตกใจก็ร้องไห้ เล่นดินกินทราย อันนั้นเราไม่รู้เรื่อง แต่เรามองแบบ ผู้ใหญ่แล้วมองดูสภาพ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะไม่รู้ตัว จับอะไรได้ก็ยัดเข้าปากอย่างเดียว คลานเล่นตกบ้านตกเรือน เสียชีวิตไปก็ไม่น้อย กลืนเหรียญกลืนกรวดกลืนทรายติดหลอดลมตายก็นับไม่ถ้วน เกิดโรคเกิดภัย ท้องร่วงบ้างหวัดบ้าง แล้วแต่สารพัด ตั้งแต่สมัยก่อนการแพทย์ยังไม่เจริญนี่ โอ้ เด็กทารกเสียชีวิตนี่ ปีหนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ถ้าเราต้องได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์ อาจจะอีก100 ปี 1,000 ปี ยิ่งเกิดในยุคที่คนไม่มีศีลมีธรรม ธรรมชาติโหดร้าย อย่างทุกวันนี้มันโหดไหม อากาศเป็นอย่างไร อาหารเป็นอย่างไร เราบอกว่ายุคเจริญ อากาศเป็นพิษ น้ำเป็นพิษ อาหารเป็นพิษ ปนเปื้อนด้วยสารเคมี สารโลหะหนัก เท่าไหร่ ยิ่งเราบอกว่าใช้ยิ่งปัจจุบันเนาะ รถไฟฟ้าพลังงานสะอาด เราบอกว่าพลังงานสะอาดแต่ ขบวนการผลิต แบตเตอรี่ เป็นยังไง โลหะหนักเหล่านั้นปนไปกับน้ำ ปนไปในอากาศ ตกลงมา อยู่กับแผ่นดินปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงสัตว์ หายใจเข้าก็ป่านนั้น นี่มองแบบ จริง ร้ายแต่จริง ถ้ายังเป็นกันอยู่อย่างนี้ ถ้าเราได้เกิดมา อีก50 ปีข้างหน้า100 ปีข้างหน้า200 ปี500 ปีข้างหน้า แบบเกิดไว้นี่แหละ ความสกปรกปนเปื้อนด้วยสารเคมีในโลกนี้จะขนาดไหน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ อาจจะโดนกัมมันตรังสี กัดกินเนื้อกัดกินหนังโรคภัยไข้เจ็บเพราะอายุคนจะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อย100 ปีผ่านไปอายุลดลง1 ปี100 ปีผ่านไปลดลง1 ปี อันนี้โดยปกติ ยิ่งบอกว่าโลกเจริญอุตสาหกรรมเฟื่องฟุ้งมากเท่าไหร่ สารพิษสารเคมีก็ยิ่งเต็มไปในโลก มันยิ่งจะทำให้อายุคนลดลงเร็วเข้าไปเรื่อยลดลงไปเรื่อยๆโรคภัยไข้เจ็บก็มาก นี่พูดถึงการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ ความ เอาตัวรอดได้แต่ละวันทีนี้ เป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรก็แล้วแต่ ดิ้นรนขนขวายเหมือนอยู่ปัจจุบัน ชีวิตมันคือการต่อสู้จริงๆกว่าเราจะอยู่ให้รอดได้แต่ละวันแต่ละเวลา ต่อสู้กับอะไรบ้าง ที่หัวใจเต้นเนี่ยมันก็เต้นเพื่อ อยู่รอด ปอดหายใจเข้าหายใจออกก็เพื่อความอยู่รอด ต่อสู้ได้เนี่ยกระเพาะ ย่อยอาหาร ลำไส้บีบตัว ก็เพื่อความอยู่รอด ต่อสู้อย่างหนัก จิตใจก็เหมือนกัน ความคิดต่างๆไหลวนเข้ามา <coughs> สู่ความรู้สึกนึกคิด อดีตเรื่องในอดีตผ่านไปแล้วก็นำมาคิดใหม่อนาคตยังไม่มาก็นำมาขบคิดอีก ทั้งบวกทั้งลบทั้งได้ทั้งเสียทั้งมีทั้งเป็น รักโกรธเกลียดกลัวอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจวนเวียนอยู่ในความรู้สึกนี้ ผู้ได้สดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีศรัทธามีความเพียรก็ยังดีหน่อย เหมือนท่านทั้งหลาย ได้มีสติรู้ในปัจจุบันขณะหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้พุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอสัมมาอรหัง นี่ก็คือการ ต่อสู้เหมือนกัน พยายามยกจิตออกจากอารมณ์ของโลกให้จิตมีที่พักที่พิงให้มีวิหารธรรมเครื่องอยู่ของจิต ถ้าใครทำได้ เห็นลมเข้าชัดเห็นลมออกชัดพุทชัดโธชัดยุบชัดพองชัด เมื่อเห็นชัดเมื่อไหร่ใจเราก็จะได้หลุดออกมา จิตเราหลุดออกมาจาก การบีบคั้นของอุปาทานความยึดมั่น หลุดพ้นมาจากการบีบคั้นของกิเลสตัณหา ชั่วระยะเวลาที่เรามีสติรู้ตัวนั่นแหละ มีสติรู้ในปัจจุบันขณะนั่นแหละ นี่ ฟังยากหรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวกายกับใจอยู่คนละที่คนละทาง นั่นโดนกิเลสเผาผลาญอุปาทานเอาไปกิน แต่ถ้ากายกับใจทำหน้าที่อันเดียวกันในปัจจุบันขณะปัจจุบันอารมณ์ จิตก็เป็นอิสระชั่วขณะที่เรารู้ตัวมีสตินั่นแหละ ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงบอกให้เรา เจริญให้มากกระทำให้มาก เมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่ ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ บุญเกิดกุศลเกิดความว่างของจิตก็มากขึ้นมากขึ้น ความแข็งแกร่งความรวดเร็วของสติสัมปชัญญะก็มากขึ้น เมื่อสติสัมปชัญญะมีความรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวมั่นคง ก็ป้องกันจิตรักษาจิตไม่ให้ตกไปสู่อารมณ์ของความทุกข์ โลภโกรธหลงนั่น ดังนั้นเมื่อเรามาฝึกมาฝนมาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ ถือเป็นเรื่องสำคัญถือว่าเป็นบุญ ของเรา ก็ขอให้เราได้ตั้งอกตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาภาคเพียร จะอยู่บ้านอยู่วัดทำการทำงานอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่ไร่อยู่นา อยู่เมืองใหญ่เมืองหลวงในออฟฟิศสำนักงาน ที่ไหนก็แล้วแต่ พยายามให้รู้ตัวอยู่เสมอ มันเผลอมันลืมเป็นเรื่องสุดวิสัย แต่รู้ตัวเมื่อไหร่ล่ะ กลับมาอยู่กับองค์ภาวนาเมื่อนั้น อันนี้ก็ฝากพวกเราทุกคน ให้ตั้งอกตั้งใจ มันเหนื่อยเราก็พัก เมื่อรู้สึกตัวพักพอสมควรเราก็เอาทำต่อ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดก็มีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่นั่นแหละคือเราเติมสติเติมสัมปชัญญะ ยิ่งเพียรมากยิ่งทำมาก บุญก็มากกุศลก็มากบารมีก็มากขึ้นมาพร้อมๆกัน แต่ถ้าเฉยชาปล่อยปละละเลยล่ะ มันก็ไม่ได้อะไรเด้ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กันและกันทุกๆคน เนาะ วันนี้ก็คงจะใช้เวลาประมาณนี้